สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ให้การบ้านเอาไว้นะครับในเรื่องของการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมอย่างไรให้ประหยัดทรัพยากรพลังงานธรรมชาติมากที่สุดนะครับถามว่าทำไมครูถึงต้องให้ทำครับเนื่องจากว่าทรัพยากรธรรมชาตินะครับใช้แล้วก็มีวันหมดไปแน่นอนครับว่าเมื่อมันหมดไปแล้วในอนาคตเราก็จะไม่มีใช้ซึ่งเมื่อลูกหลานเราโตขึ้นนะครับเราก็ต้องเป็นห่วงอนาคตของเขาเนาะเชื่อว่านักเรียนหลายคนนะครับก็คงจะทราบแล้วก็รู้จักวิธีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดแต่วันนี้เนี่ยเราขอมา สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการใช้ทรัพยากรแล้วก็พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของจิตสำนึกโดยเฉพาะเลยนะครับจิตสำนึกยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะครับก็คือเราต้องเข้าใจครับถึงสาเหตุแล้วก็เหตุผลของการประหยัดรวมถึงการร่วมมือกันรักษาและควบคุมดูแลหาวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสมนะครับให้เป็นไปตามความจำเป็นก็คือไม่ใช้ให้มันสิ้นเปลืองนั่นเองนะครับรวมไปถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดตลอดจนกระตุ้นและการสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัวและก็สังคมนะครับในประเทศเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาพลังในการประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรให้เกิด สูงสุดนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับจากในรูปเนี่ยทรัพยากรที่เราได้ครับมาฟรีๆเลยนะครับ เช่นทรัพยากรที่มาจากแรงน้ำครับได้แก่อะไรบ้างหนึ่งจากน้ำตกสองจากเขื่อนทั้งสองอย่างนะครับเขาอาศัยแรงดันน้ำแล้วก็ความเร็วของน้ำนะครับเพื่อที่จะปั่นไดนาโมให้เกิดเป็นกระแสไฟขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อได้กระแสไฟขึ้นมาแล้วก็จะถูกกักเก็บเอาไว้นะครับชาร์จเก็บเอาไว้แล้วก็แจกจ่ายไปตามบ้านเรือนของเรานะครับอีกพลังงานนึงครับที่มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองซึ่งแสงอาทิตย์เราได้มาฟรีๆนะครับเราได้มาฟรีๆเลยแต่เราจะเปลี่ยนครับโดยผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับก็คือใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับก็จะชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วก็สามารถนำไปแจกจ่ายนะครับให้กับบ้านเรือนนะครับซึ่งนักเรียนก็จะเห็นได้เดี๋ยวนี้มีแพร่หลายทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าสาธารณะต่างๆก็จะมี การติดตั้งระบบนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ด้วยนะครับ บางบ้านก็อาจจะมีเนาะ คราวนี้สาเหตุที่ต้องใช้พลังงานแล้วก็ทรัพยากรอย่างประหยัดนะครับ สาเหตุที่หนึ่งครับ มนุษย์มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความต้องการพลังงานแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยมันก็มีเพิ่มมากขึ้น แต่ทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัดครับ มันมีวันที่หมดไป เช่นน้ำมัน ป่าไม้ แร่นะครับ แต่ความต้องการมันเพิ่มมากขึ้น ของมันน้อยลงแน่นอนครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มันจะแพงขึ้นนั่นเอง สังเกตได้จากพวกราคาน้ำมันต่างๆ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อที่สองครับ สาเหตุที่สอง เพราะว่ามนุษย์เนี่ยครับใช้พลังงานแล้วก็ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนะครับ ทั้งในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำงาน เช่น บางครั้งเราอาจจะไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง เวลาที่เราถูสบู่ไปด้วย เวลาอาบน้ำ แล้วเราก็เปิดน้ำทิ้งไว้ในขณะที่เราถูสบู่ไปด้วย อันนี้ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ แต่เรารู้ไหมครับว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง บางครั้งเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ทำไปโดยเผลอเลยนะครับ อันนี้ต้องปรับนะครับ ปรับที่ตัวเราเองนะครับ ข้อที่สามครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานแล้วก็ทรัพยากรของมนุษย์นะครับ ที่ต้องใช้เนี่ยมันสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจของโลก เช่นราคาน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันมีน้อยลง คนต้องการเยอะนะครับ ราคามันก็ต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดา ข้อสี่ครับ การสร้างพลังงานแล้วก็ทรัพยากรทดแทน ยังไม่แพร่หลายครับ เช่นการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บไฟฟ้า การสร้างอุปกรณ์กักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้ หรือแม้แต่การใช้พลังงานชีวมวลนะครับ ซึ่งการแปรรูปทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนในการทำงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ครับในวันนี้ก็คือประหยัดนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ สิ่งแรกที่เนยทำได้ครับ ทุกครั้งเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราก็ปิดครับ เช่นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ใช้เสร็จแล้วให้ปิดทุกครั้งครับ แนวทางการมีส่วนร่วมนะครับในการประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่มีอยู่นะครับ ใช้อย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะครับ หนึ่ง เขาบอกว่าให้ใช้น้ำใช้ไฟกระดาษอย่างประหยัด แล้วก็ใช้เมื่อจำเป็น เอ๊ะ กระดาษเนี่ยทำไมเราถึงต้องประหยัดกระดาษด้วยครับ ทราบไหมครับ อ่า แน่นอนครับว่ากระดาษเนี่ยเรียนทราบไหมว่าเขาถูกสร้างมาจากต้นไม้ครับ เมื่อต้นไม้ถูกตัดลงไป ลองนักเรียนลองคิดดูสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายไปและไม่ได้ถูกปลูกทดแทน สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเนี่ยครับที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือภาวะโลกร้อนนั่นเอง คราวนี้มาดูวิธีครับ การใช้น้ำใช้ไฟใช้กระดาษอย่างประหยัดมีอะไรบ้าง มาเริ่มจากการใช้น้ำก่อนนะครับ ข้อแรกครับ ไม่ทิ้งเศษอาหารเศษกระดาษสารเคมีทุกชนิด หรือแม้แต่กระทั่งผ้าอนามัยนะครับ ลงโถชักโครก หรืออ่างล้างมือ เพราะจะทำให้สูญเสียน้ำนะครับ ในการกดชำระล้างสิ่งเหล่านั้น ทำให้ท่อหรือชักโครกอุดตันได้ ข้อต่อไปครับ ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำนะครับ บางบ้านเนี่ยน้ำรั่ว จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบนะครับ เพื่อไม่ให้เราเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับก๊อกน้ำบางที่นะครับครูเห็นนะ ที่โรงเรียนเราบางครั้งก็มีนะครับ ก็คือ เปิดทิ้งไว้แล้วก็ลืมปิด อันนี้ก็มีเป็นประจำเลยนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือตรวจสอบดูดีทุกครั้งนะครับ ว่าเราปิดหรือเปล่าหรือว่ามันมีการเสียหายตรงไหน ให้รีบแจ้งนะครับ เพื่อที่จะซ่อมแซมนะครับ ต่อไปครับการประหยัดไฟฟ้านะครับ การประหยัดไฟฟ้านะครับ ง่ายๆเลยครับทำได้โดยการปิดสวิตช์ไฟหรือถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน แล้วก็เลือกซื้อนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากที่ติดด้วยเบอร์ห้านะครับ เพราะว่าเป็นคุณภาพนะครับ ได้คุณภาพมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ มันตรวจสอบสายไฟแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อหาจุดที่มันชำรุดนะครับ ถ้ามีการชำรุดก็ให้รีบบอกแล้วก็รีบแจ้งนะครับ กับผู้ปกครองหรือครูให้ทราบทันทีนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายๆชนิดนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เป็นไงครับ เปลืองไฟนะครับ ต่อไปครับอย่างสุดท้ายการใช้กระดาษอย่างประหยัดครับ ใช้กระดาษถ่ายเอกสารทั้งสองหน้าครับ บางที่นะครับเราถ่ายเอกสารแค่หน้าเดียวนะครับ ถ่ายหน้าเดียวอีกหน้าหนึ่งยังว่างอยู่ สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ เช่นเอาไปทดเลขนะครับ หรือนำเอาไปทำถุงกล้วยแขกก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนทำอยู่เนาะ ต่อไปครับส่งเอกสารชนิดเดียวกันนะครับ ชิ้นเดียวนะครับ โดยอ่านแบ่งกันหลายๆคนไม่จำเป็นต้องทำสำเนาหลายๆครั้งนะครับ สามนะครับนำกระดาษที่ใช้แล้วนำกลับมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆนะครับ สี่ครับส่งผ่านข้อมูลข่าวสารทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์แทนการส่งเอกสารทางไปรษณีย์แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการประหยัดพลังงานง่ายๆเลย ทั้งประหยัดน้ำประหยัดไฟแล้วก็ประหยัดกระดาษด้วย ส่วนในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ในการ ใช้น้ำนะครับ ทุกคนจำเป็นเนาะต้องมีการช้าล้าง ไม่ว่าจะเป็นล้างผักผลไม้จานชามภาชนะต่างๆ การที่เราเปิดน้ำให้ไหลรินตลอดเวลาเนี่ยถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองน้ำโดยใช่เหตุนะครับ เพราะว่าบางอย่างเราต้องทำไมครับ เราสามารถแช่เอาไว้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดน้ำให้ไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำเช่นชักโครกประหยัดน้ำนะครับ ฝักบัวประหยัดน้ำก๊อกน้ำประหยัดน้ำเดี๋ยวนี้มีให้ซื้อใช้ได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าขณะที่อากาศเย็นครับจะช่วยประหยัดน้ำมากกว่าที่จะรดในเวลาที่แดดร้อนจัดนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะระเหยออกไปได้ง่ายนะครับ ซักผ้าด้วยมือแล้วก็รองน้ำนะครับ เอาแค่พอใช้ไม่เปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลาครับ ใช้น้ำสุดท้ายของการซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ เพราะว่าอะไรใน ผงซักฟอกนะครับก็จะเจือจางนะครับ สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะครับ และข้อสุดท้ายครับปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำสระผมฟอกสบู่หรือแปรงฟันหรือแม้แต่กระทั่งเวลาล้างจานนะครับต่อไปครับการประหยัดไฟนะครับการประหยัดไฟอย่างแรกเลยครับ นักเรียนทุกคนก็ต้องใช้แสงไฟในเวลากลางคืนใช่ไหมครับแต่นักเรียนทราบไหมครับว่ามันจะมีหลอดไฟบางชนิดครับที่สามารถ ลดพลังงานลดการใช้พลังงานได้นะครับเขาเรียกหลอดแบบนี้ว่าเป็นหลอดไฟแบบตะเกียบนะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์สร้างบ้านทั่วๆไปนะครับ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากก็ควรจะเปิดพัดลมแทนการเปิดเครื่องใช้ เครื่องใช้เขาเรียกว่าเครื่องปรับอากาศเนาะ พูดง่ายๆคือแอร์นั่นแหละที่บ้านนะครับก็คือถ้ามันไม่ร้อนมากก็เปิดพัดลมเอาเนาะไม่ต้องเปิดแอร์เพราะแอร์มันจะเปลืองไฟกว่าพัดลมนะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราไปกินน้ำทุกครั้งนะครับในตู้เย็นหรือเวลาไปหยิบของตู้เย็นเนี่ยเขาบอกว่าให้รีบปิดรีบเปิดนะครับแล้วก็พยายามดูให้ปิดให้สนิทด้วยนะครับทำความสะอาดในตู้เย็นเป็นประจำแล้วก็ที่สำคัญเลยห้ามใส่ของร้อนในตู้เย็นเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิในตู้เย็นนั้นมันไม่คงที่ทำให้การเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการทำงานของตู้เย็นเนี่ยหนักขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องไปสู้กับไอความร้อนเนาะ ต่อไปครับไม่ควรพรมน้ำไม่ควรพรมน้ำเสื้อผ้าจนแฉะนะครับอย่างเช่นเวลาเราจะรีดผ้าใช่ไหมครับจะมีการฉีด ฉีดพ่นน้ำนะครับเพื่อให้ผ้าเนี่ยมันคืนรูปนะครับก็คือทำให้มันเรียบเนาะแต่บางทีเราฉีดเยอะไปครับมันแฉะเกินไปมันทำให้เวลาเรารีดเนี่ยเราใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นมันก็จะสิ้นเปลืองไฟฟ้านะครับแล้วก็ไม่เปิดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบริเวณใกล้บ้านเพราะว่าอะไรครับการเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับมันจะเป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างดีเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีเกิดเหตุฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ย ฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับที่เกิดจากการผ่าของไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเรานั้นเสียได้นะครับต่อไปครับการใช้กระดาษอย่างประหยัดครับนอกจากที่เราจะไม่ใช้กระดาษสิ้นเปลืองก็คือไม่ใช้กระดาษที่ใช้แค่หน้าเดียวนะครับเราใช้ทั้งสองหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีการประหยัดนะครับเช่นในงานจัดเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยนักเรียนคงจะเจอบ่อยๆเนาะจะเจอพวกถ้วยกระดาษแก้วกระดาษอันนี้ก็สิ้นเปลืองนะครับอย่าไปใช้เลยให้ใช้ของที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เช่นแก้วพลาสติกนะครับหรือแก้วที่ทำจากแก้วนั่นเองนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์กล่องกระดาษกระดาษนิตยสารสมุดหรือหนังสือเก่านะครับ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับให้รวบรวมหรือนำไปขายหรือนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ไว้ตกแต่งหรือไว้ใช้ในครอบครัวนะครับดีกว่านะครับดีกว่าเอาไปทำอย่างอื่นเนาะ ต่อไปครับใช้ผ้าเช็ดมือแทนกระดาษชำระอันนี้ครูเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอะไร การใช้กระดาษชำระนะครับ หนึ่งเราต้องซื้อใช่ไหมครับเสียเงินเนาะและที่สำคัญก็คือต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับพวกผ้าพวกนี้แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นผ้าเช็ดมือซะเราก็จะไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อกระดาษชำระมาใช้นะครับแต่ผ้าเช็ดมือเราก็ต้องทำไมครับทำความสะอาดซักบ่อยๆนะครับผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็จะนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ต่อไปครับสุดท้ายแล้วการจัดเก็บข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลต่างๆเช่นแผ่นซีดีแผ่น ดี วี ดี หรือหน่วยความจำ หรือแฟลชไดรฟ์นะครับแทนการพิมพ์ลงกระดาษเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวนี้เนาะเทคโนโลยีมันก็ก้าวล้ำนำสมัยเราสามารถเก็บข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอลได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องปริ้นออกมานะครับเราสามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลานะครับถ้าเราใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวิธีการประหยัดนะครับ นักเรียนก็คงทราบไปแล้วคราวนี้เราจะมาดูครับว่านอกจากการประหยัดที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับสามอย่างเนี่ยประหยัดน้ำประหยัดไฟแล้วก็ประหยัดกระดาษเนี่ยนักเรียนจะสามารถมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์และการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งครับโรงเรียนสีเขียวครับโครงการโรงเรียนสีเขียวเนี่ยเป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อเสริมสร้างทัศนคตินะครับแล้วก็ค่านิยมในการประหยัดไฟฟ้านะครับให้กับนักเรียนและก็เยาวชนนะครับมีก่อตั้งมาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลเลยครับจนถึงมัธยมนะครับโดยผ่านการระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะปลุกจิตสำนึกในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็ยังมีโครงการห้าห้าห้าช่วยลดไฟฟ้าของคนไทยนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับนักเรียนเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดครับแปะด้วยฉลากเบอร์ห้านั่นแปลว่าเขารับรองแล้วครับว่ามันใช้ได้อย่างดีแล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับแล้วก็โครงการลดภาวะโลกร้อนต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นเช่นโครงการโรงเรียนปลอดภัยนะครับของโรงเรียนเรานะครับแล้วก็โครงการ Zero Waste School นะครับหรือโรงเรียนปลอดขยะนะครับและที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่งครับนอกจากเราจะ ลดการใช้แล้วเรายังมีการปลูกเสริมใหม่ แทนเข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาโรงเรียนเราก็มีการจัดโครงการปลูกป่านะครับปลูกป่าเพื่อที่จะ ทำให้มีพื้นที่สีเขียวมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้อากาศเย็นลงด้วยและที่สำคัญก็คือคืนธรรมชาตินะครับกลับสู่ธรรมชาติ เมื่อเรานำเอาต้นไม้มาใช้ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอามาปลูกสร้างบ้านหรือแม้แต่เอามาทำเป็นกระดาษเนี่ยเราก็ควรจะมีการปลูกเข้าไปทดแทนด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ หวังว่าเปิดเทอมมาเนี่ยครับเราก็คงจะได้เจอกันแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้ร่วมกันนะครับ อย่างสุดท้ายครับการกระตุ้นนะครับและการสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัวในสังคมที่อยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยใช้พลังงานแล้วก็ทรัพยากรอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่าอันนี้ต้องฝากไปถึงนะครับท่านผู้ปกครองนะครับเด็กๆก็สามารถที่จะนำข่าวสารตรงนี้หรือนำความรู้ที่ได้ไปบอกกับผู้ปกครองนะครับแล้วก็ช่วยกันครับ จากหนึ่งบ้านจากหนึ่งครอบครัวกลายเป็นหนึ่งหมู่บ้านจากหนึ่งหมู่บ้านกลายเป็นหนึ่งตำบลจากหนึ่งตำบลกลายเป็นหนึ่งอำเภอเราก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆถ้าเราทุกคนร่วมกันตระหนักถึงการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ได้ก็จะเป็นการดีต่อประเทศอย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ครูแตงให้การบ้านไว้แล้วนะครับการบ้านเยอะด้วยเพราะนั้นวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับแต่ขอให้นักเรียนศึกษานะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับเดี๋ยวครูจะไปถามเนาะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ